สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวพระวจนะของพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่สี่นะครับข้อ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าอย่าดำเนินชีวิตตามความคิดอย่างโลกนะครับเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าขอยืนยันและเป็นพยานในผู้เป็นเจ้าว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านอย่าประพฤติอย่างคนต่างชาติที่เขาประพฤติอยู่กันนั้นโดยมีใจจดจ่อกับสิ่งไร้สาระโดยที่ความคิดของเขามืดมนไปและเขาอยู่ห่างจากชีวิตซึ่งมาจากพระเจ้าเพราะเหตุความไม่รู้เท่าถึงการซึ่งอยู่ในตัวเขาอันเนื่องจากใจที่แข็งกระด้างของเขา เขามีใจปราศจากโอตัปปะปล่อยตัวทำการลามกและละโมบในกามทำการโสโครกทุกอย่างพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงท่านเปาโลได้ขอย้ำเตือนพี่น้องนะครับขอย้ำเตือนพี่น้องเมื่อมาเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วก็ต้องย้ำเตือนเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ว่าอิทธิพลทางความคิดของโลก มีอิทธิพลเยอะมากท่านจึงบอกว่าข้าพเจ้าขอยืนยันว่าตั้งแต่นี้ไปอย่าประพฤติตามอย่างที่คนต่างชาติทำกันโดยมีความคิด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 หลายๆอย่างนะครับอันที่หนึ่งคือความคิดที่จดจ่อกับสิ่งไร้สาระคำว่าใจจดจ่อคำว่าจิตใจเนี่ยนะครับคือความคิดของเขาต้องไม่จดจ่อกับสิ่งไร้สาระสิ่งไร้สาระมาจากภาษาเดิมว่า my hotes ซึ่งหมายถึงไร้ประโยชน์อะไรคือสิ่งไร้ประโยชน์ครับก็คือสิ่งที่ไม่ได้ทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้นไม่ได้ทำให้พี่น้องจำเริญขึ้นในพระเจ้า มันเป็นสิ่งที่อยู่ชั่วคราวแบบโลกนี้ซึ่งไม่นานก็ต้องสูญเสียไป สิ่งเหล่านั้นที่เราเห็นเห็นในโลกมันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน ถ้าเราสนใจพี่น้องมันจะอยู่กับเรานิดนิรันดร แต่ถ้าเราเองสนใจแค่ตัวเองมันจะอยู่กับตัวของเราและมันจะจบลงในโลกนี้เท่านั้นเองดังนั้นเองหลายครั้งเราจดจ่อกับสิ่งไร้สาระหรือไม่ ชื่อเสียงเกียรติยศ มันก็ไร้สาระมากแต่ถ้าทำตามพระทัยของพระเจ้ามันจะมีชื่อเสียงนิจนิรันดร เงินทองก็เป็นเรื่องหนึ่งครับที่เราเองเห็นว่าในบางครั้งเราเห็นผู้รับจ้างเยอะแยะในคริสตจักรเราต้องการผู้รับใช้ไม่ใช่ผู้รับจ้างนะครับไม่ใช่ปฏิบัติกลุ่มชน แต่ปฏิบัติพระคริสต์โดยปฏิบัติชุมชนนั่นเองคือสิ่งที่พระคัมภีร์กำลังบอกเราดำเนินชีวิตบางทีสนุกสนานมากเกินไปในโลกนี้เราอยู่ในโลกอย่างสนุกสนานจนเราลืมไปว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้ตลอดนิจนิรันดรอันที่สองครับความคิดเอาตัวเองเป็นใหญ่พระคัมภีร์บอกว่าโดยที่ความคิดของเขามืดมนไปเขาอยู่ห่างจากพระเจ้าเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการการใช้ความคิดของตัวเองมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตเพราะเนื่องจากความคิดรู้เท่าไม่ถึงการแบบนี้ทำให้จิตใจของเขานั้นอยู่ห่างไกลพระเจ้าแข็งกระด้างไปแทนที่เขาจะยอมฟังพระเจ้าเขากลับฟังเสียงของตัวเองแต่บางคนดูเหมือนรับใช้พระเจ้าครับแต่เรากำลังรับใช้ตัวเองเราใช้ความคิดของตัวเองไปในการบริหารงานของคริสตจักรเราไม่ได้อธิษฐานขอการทรงนำเราใช้ความคิดของโลกเข้ามาควบคุมสุดท้ายคริสตจักรก็เป็นแบบโลกวิถีก็เป็นวิถีแบบโลกเราก็จะสนใจยึดติดสิ่งที่เป็นของโลกเช่นเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองสวัสดิการซึ่งเราจะไปติดยึดกับสิ่งเหล่านั้นนะครับพระคัมภีร์บอกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าเราจะยิ่งอยู่ห่างไกลจากพระเจ้ามากขึ้นอันที่สามครับความคิดที่ปล่อยไปตามใจ ข้อที่ สิบเก้า บอกว่ายังไงครับปราศจากโอตัปปะไม่มีความเจ็บปวดไม่มีความละอายหรือความกลัวต่อบาปไม่ยับยั้งความคิดของตัวเองลุ่มหลงมัวเมากับความผิดความบาปไทยคิงเจมส์ใช้คำว่าปราศจากความสะดุ้งต่อบาปเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช่ไหมครับดังนั้นเองพระวิญญาณจะเตือนเราและเมื่อพระวิญญาณเตือนเราเราก็ต้องตอบสนองทันทีเพราะว่าเราไม่มีความคิดอย่างโลกเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เขาช่วยเหลือเราอันนี้ผมพูดสามอย่างด้วยกันครับว่าการดำเนินชีวิตต้องไม่ดำเนินชีวิตตามอย่างความคิดของโลกโลกคิดจดจ่อสิ่งไร้สาระเราเองจดจ่อกับสิ่งไร้สาระเหล่านั้นหรือไม่ที่อยู่ในโลกนี้อันที่สองความคิดเอาตัวเองเป็นใหญ่ เอาความคิดของตัวเองมาก่อนพระวจนะของพระเจ้าและประการที่สามปล่อยตัวเองไปตามใจของตัวเองนะครับไม่ได้นะครับขอพระเจ้าเมตตาเราเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้าข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเรารู้ว่าการจดจ่อกับสิ่งไร้สาระเอาตัวเองเป็นใหญ่และปล่อยไปตามใจเป็นความคิดแบบโลกขออย่าให้ข้าหลายมีความคิดเช่นนั้นขอพระคริสต์ครอบครองในชีวิตของหลายด้วยอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนใจพรครับ